โอ้ โซกันนะ เฮ้ย สวัสดีครับ มื้อนี้สิพา วันแรงงานมื้อนี้ สิพามาเอาหน่อไม้ ฝนตกหลายมื้อแล้ว หน่อไม้เป็นทรงคือสิออกนี่ล่ะเนาะ เอามาเบิ่งกัน พอแล้ว โอ้ งามๆ เลยตัวนี้ ความพ่นมาแต่ดินใหม่ๆ นี่ เสียม เสียม สดๆ แกงเนาะ เสียมก็เสียมจะเปลี่ยน เอามาโชว์กันนะ เฮ้ย แต้มแรกเฮา หมานแล้วมื้อนี้ บ่ได้กลับมือเปล่าแล้ว ฝนตกสองสามมื้อก็ยังออกดีเนาะ นี่ โอ้ หน่อนี่ก็บักงามเลยพุ่นนะ ตั้งโจโคอยู่ โอ้ โซกันนะ เฮ้ย ไปพุ่น ไปกอไม้ กอพุ่น โอ้ นี่โอเว่นนี่ เว่นมีหน่อหนึ่งอยู่นี่ แม่นบ่น่ะ แม่นบ่ หรือมันแก่แล้ว อยู่ข้างในเลยหน่อนี่ เออ หมานแล้ว หมานแล้วมื้อนี้ อยู่ทางพี้ก็มีโอเว่น กอนี่เป็นจั่งใด กอนี่เบิ่งดู มีบ่ หึ ไส โอ้ย หน่องามๆเลยบาดนี้ โอ้ย มันส่วนเว้ย หน่อเอียบๆเลย
นี่หน่อใหญ่เลย
โอ้ย อีกหน่อหนึ่งตัวนี้ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ย แต่หน่ออวบเลยเว้ย เอาท่าใด โอ้ ฝนตกใหม่ครับ หน่อไม้มีแต่หน่ออวบๆเลยพ่นขึ้นมา โอ้ย ไป เดี๋ยวเว้นพี่ มาพี่ ไปที่ไหน ไปพุ้นก็ได้ งามคักเลยหน่อนี่ นี่เป็นไงล่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
หน่อนี่ พ่นขึ้นมาจากดินเลย แกงก็หวานจ้วยเลย เบิ่งติล่ะ ขาว โอ้ บรรยากาศครับ ควายน้อย โอ้ย จ้ำจูเบิ่งเด้อเนาะ ส่ำนี่เนาะ ตับคือสิหวานเว้ย สองหน่อบ่ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง
หน่อนี่ไงไอ้
โอ้ สาม
สี่ห้าหก
บ่ โอ้ย ไผเข้ามาเนาะ อยู่นี่เนาะ เด้อ ป๊าด หมานแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ โอ้ย ขาวจูนพูน แข็งบ่
แข็ง
งัดเอาเลย งัด เว้น งัดเอา บ่เอาพร้างัดเนาะ ตัวก็ดีเนาะ เออ ว้า เสียงโปะเลย ปื๊ด หน่อนี่ โอ้ย ฟังเสียงมันลั่น โอ้ย ใส่เบิ่ง ยกโซ่กันนะ โอ้ย โอ้โห เนาะ นี่ ว้า พุ่น โอ้ หน่อนี่ สับเอาแต่อ่อนๆ มันเลยเนาะ ฝนตกใหม่ครับ ออกแล้วบ่ทางนั้น ทางบ้าน เบิดบ่ ไป ไปใหม่ๆ เฮา ว้า หลายเติบตัวเนาะ หน่องามเลย บ่พลาด เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ